ซีรีส์รู้ไว้ประกันสังคม เงินเดือน 14,000 บาท ทำงานมา 24 ปี จะได้รับเงินบำนาญกี่บาทครับ เดี๋ยวเรามาคำนวณกันตัวนี้จะคำนวณด้วยฐานเงินสมทบนะครับ 60 เดือนสุดท้าย ซึ่งเป็นวิธีการคิดนะครับ ณ ปัจจุบันนะ ไอ้วิธีการใหม่ๆที่ประกันสังคมจะประกาศนะครับ ในการคิดเงินบำนาญยังไม่ถูกนำมาใช้นะครับ มันจะใช้ประมาณปี 69 นะครับ ปีหน้านั่นเอง เพราะฉะนั้นตอนนี้เราใช้ตัววิธีการคิดปัจจุบันไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วย
เงินเดือน 14,000 บาททำงานมา 24 ปีจะได้บำนาญนะครับกี่บาทเดี๋ยวเรา ไปคำนวณกันนะครับ ก่อนอื่นไปทราบกันก่อนว่าฐานเงินสมทบมาจากไหนนะครับ แล้ว เงินบำนาญนะครับ คิดจากปีพ.ศ.ไหน
เราต้องมาทราบกันก่อนว่าเงินกรณีชราภาพนะครับบำเหน็จหรือบำนาญเนี่ยมีการเก็บเงินสมทบนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคม 2541 หรือช่วงต้นปี 42 ก็ได้นะครับก่อนหน้านั้นทางสำนักงานประกันสังคมเองยังไม่ได้มีการเก็บในส่วนของเงินกรณีชราภาพแต่อย่างใดดังนั้นผู้มีสิทธิ์รับกรณีชราภาพจึงต้องมีการนำส่งเงินสมทบตั้งแต่ 31 ธันวาคม 2541 เป็นต้นไปคือนับตั้งแต่ ต้นปี 42 นั่นแหละนะครับเป็นต้นมาเพราะฉะนั้นวิธีการนะครับคิดณปัจจุบันว่าประกันสังคมมีการเก็บสะสมมาแล้วกี่ปีเราก็ตั้งเลยนะครับ2568ลบ2542 เท่ากับณปัจจุบันคือ 26 ปีนั่นเองนะครับ
ต้องรู้กันอีกเรื่องหนึ่งนะครับคือการกำหนดฐานเงินเดือนของผู้ประกันตนตามมาตรา 33 นะครับคิดจากฐานอะไรประกันสังคมนะครับ มาตรา 33 คิดจากฐานเงินสมทบนะครับ คิดจากเงินเดือนของคุณนะครับสูงสุดไม่เกิน 15,000 บาทนะครับโดยคิดจากนักคณิตศาสตร์ประกันภัยนะครับและณปัจจุบันยังใช้ตัวฐานนี้อยู่ยังไม่มีการปรับฐานนะครับตามที่เคยมีการแจ้งนะครับรายละเอียดมาอันนี้ยังไม่มีการปรับ ฐานหรือนโยบายตัวนั้นนะครับเพราะนั้นก็ต้องรอกันนะครับแล้วก็เงินกรณีชราภาพนะครับเราจะได้รับ20%ของค่าเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงถ้ามีการจ่ายเงินสมทบมากกว่า 180 เดือนก็จะมีการปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีก1.5% ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก 12 เดือนก็คือยิ่งจ่ายมากนะครับก็มีโอกาสที่จะได้บำนาญมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นไปติดตามเนื้อหากันเลยดีกว่าทำงานส่งประกันสังคมมา 24 ปี 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 14,000 บาทนะครับวิธีการคำนวณนะจ่ายเงินสมทบมากกว่า 180 เดือนนะครับวิธีการคิด 24 ปีลบ15เท่ากับ 9 ปีส่วนเกินสูตรคำนวณ 1.5 คูณ 9 เท่ากับ 13.5% ที่จะได้เพิ่ม 20%เดิมนะเราได้อยู่แล้วนะครับบวกกับ 13.5% ที่จะได้เพิ่มเป็น 33.5% 33.5% ของ 14,000 บาทเท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับต่อเดือนทุกๆเดือนไปจนตลอดชีวิตคือ 4,690 บาทรับไปเลยนะครับถ้าเกิดเป็นจำนวนปีอื่นๆด้วยฐานเงินสมทบเดิมนะครับคือ ประกันสังคมเนี่ยนะครับสิ่งที่คำนึงถึงคือฐานเงินสมทบบวกกับ จำนวนปีที่ส่ง มีผลต่อการได้รับบำนาญที่มากที่น้อยนะครับอย่างเช่น ด้วยฐานเงินสมทบ 14,000 เนี่ยนะครับส่ง 15 ปีได้ 2,800 บาทส่ง 16 ปีได้ 3,010 บาทส่ง 17 ปีได้ 3,220 บาทส่ง 18 ปีได้ 3,430 บาทส่ง 19 ปีได้ 3,640 บาทส่ง 20 ปีได้ 3,850 บาทส่ง 21 ปีได้ 4,060 บาทส่ง 22 ปีได้ 4,270 บาทส่ง 23 ปีได้ 4,480 บาทส่ง 24 ปีได้ 4,690 บาทส่ง 25 ปีได้ 4,900 บาทนะครับเห็นไหมมันจะไล่ไปเรื่อยๆยิ่งส่งมากยิ่งได้รับบำนาญที่มากขึ้นนั่นเองนะครับนะแม้ณปัจจุบันนะครับจะ สะสมนะครับมาประมาณ 25 ปีก็ตามนะยังไม่ถึงพวกนี้หรอกนะครับแต่ในอนาคตมันมีเรื่อยๆนะครับ มันสะสมไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นนะครับเราก็สามารถวางแผนในอนาคตได้นะครับ หนึ่งในการวางแผนเกษียณอายุเนาะเราก็ต้องรู้ว่าเอ้ยเราจะได้ประกันสังคมบำนาญจากประกันสังคมเท่าไหร่ที่มันเพียงพอที่เราจะเกษียณได้อย่างเกษมนะครับโดยที่ไม่ลำบากนะลองดูก่อนจากกันนะครับขอเอาเรื่องราวเตือนภัยนะครับจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาเตือนทุกท่าน กันก่อนนะครับเรื่องนะที่จะเตือนก็คือเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตคิดให้ดีก่อนเชื่อใครนะครับเงินเราเก็บหอมรอมริบมานะครับตั้งนานนมนะแล้ววันวันหนึ่งมีโจรที่ไหนมาก็ไม่รู้แอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่าเรานะครับ ว่าเราฟอกเงินว่าเราโกงนู่นโกงนี่ทั้งที่เราเองก็ไม่ได้โกงไม่ได้อะไรนะครับอย่าเผลอตกใจนะพวกนี้มันจะพยายามหาสาเหตุหาเหตุผลให้เราตกใจมีหมายศาลปลอมมีรายละเอียดนะครับเอกสารราชการปลอมนะครับแล้วก็ส่งมาให้คุณทางไลน์หรืออะไรนะครับอันดับแรกโทรมาก่อนนะพยายามนะครับตั้งสติให้ดีนะครับอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่คนเหล่านั้นนะครับพยายามแอบอ้างไม่เชื่อนะครับแล้วถ้ามันให้โหลดอะไรไม่โหลดนะครับถ้ามันให้คลิกลิงก์คลิกเว็บไซต์อะไรไม่คลิกนะครับ ไม่ว่า มันจะกล่าวหาอะไรก็ตามนะครับให้ตั้งสตินะครับแล้ววางสายหรือปรึกษาลูกๆหลานๆคนรอบข้างนะครับ จำเอาไว้ว่านะครับเรื่องพวกนี้เป็นมุกที่ใช้กันมานานนะไม่ว่าจะเป็นบัญชีคุณพัวพันยาเสพติดนะครับต้องโอนเงินมาตรวจสอบด่วนนะครับหรือลงทุนกับเราได้ผลตอบแทนสูงนะครับไม่เชื่อไม่คลิกไม่โอนไม่โลภนะครับคุณก็จะปลอดภัยจากภัยเหล่านี้นั่นเองนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับการจัดการบัญชีม้าหรือบัญชีต้องสงสัยนะครับเมื่อมีใครมาแอบอ้างว่าคุณเป็นบัญชีต้องสงสัยนะครับให้คุณโอนเงินมาตรวจสอบเราทุกยอดนะครับมีเงินเท่าไหร่โอนมาให้หมดนะครับอย่าเชื่ออย่าโอนเด็ดขาดนะครับเพราะพวกนี้มันเป็นมุกของมิจฉาชีพที่พยายามหลอกเอาเงินคุณนะครับเอาเงินคุณไป เพื่อที่จะ ดูดเงินคุณทั้งชีวิตที่คุณเก็บมาทั้งหมดเพราะนั้นไม่เชื่อนะครับไม่โอนเด็ดขาดนะครับ อย่าหาทำนะครับถ้าใครไม่อยากเสี่ยงโดนแอปดูดเงินนะครับเมื่อมิจฉาชีพพยายามปลอมแปลงนะครับอ้างนู่นอ้างนี่อ้างว่ามาจากเว็บไซต์นู่นเว็บไซต์นี่อ้างมาจากเว็บธนาคารบ้างอะไรบ้างนะครับ อย่าโหลดเด็ดขาดให้โหลดแอปนอกให้คลิกลิงก์นะครับพยายามอย่าโหลดอย่า add ไลน์คนที่ไม่รู้จักแม้มันจะมีโปรไฟล์หน้าตานะครับ ขนาดไหนก็อย่านะครับอย่าสแกนใบหน้าสงสัยให้โทรตามหน่วยงานเบอร์ตามหน่วยงานที่ถูกต้องเท่านั้นนะครับปรึกษาญาติปรึกษาพี่น้องนะครับปรึกษาลูกก่อนนะอย่าทำตาม